อยากรู้กันไหมครับว่าเฮียมีสามสินทรัพย์อะไรที่ทำกำไรให้เฮียได้มากที่สุด ในกรมบังคับคดีครับ เห็นเดินเข้าออกกรมบังคับคดีเป็นว่าเล่นอย่างเงี้ยแต่มันมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เฮียจะลงประมูลนะ มาดูกันนะครับว่าสามอันดับอะมันมีอะไรบ้าง ที่ขายไม่กี่แปลงเฮียก็อยู่ได้ทั้งปีครับ อันดับที่สามครับ คือบ้านเดี่ยวที่มีขนาดเนื้อที่ดินไม่เกิน แปดสิบ ตารางวา ส่วนใหญ่ราคาพวกนี้จะจบบิดกันที่ไม่เกิน เจ็ดแสน นะครับ แล้วคุณอย่าลืมเผื่อค่ารีโนเวทไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนบาท เสร็จแล้วคุณก็ตั้งขายราคาที่ล้านต้นๆครับ ส่วนใหญ่เฮียขายไม่เกินล้านสอง มีเยอะมากครับในกรมบังคับคดี แต่คุณหาเลือกดีๆนะ อย่าไปใจร้อนมั่วซั่วเอาบ้านทุกหลังไม่ได้นะครับ เงินอยู่กับเราเราต้องนิ่งไว้ก่อนพวกบ้านพวกนี้ บางทีบ้านหลังไหนมีคนอยู่เฮียก็ไม่เอาแล้วครับ สงสารเขา เราจะเลือกบ้านลักษณะที่มันดีจริงๆนะครับ รีโนเวทให้น้อยที่สุดครับ เพื่อประหยัดต้นทุน แล้วจบงานเราจะขายได้ง่ายและได้กำไรครับ เพราะเราขายไม่แพงไง เบ็ดเสร็จพวกนี้เฮียกำไรหลังละแสนสองแสนเฮียก็เอาละครับ ปีหนึ่งได้สองหลังสบายแล้วฮะ ต่อไปอันดับที่สองนะครับ คือที่ดินแปลงเล็กๆครับ ขนาดไม่เกินหนึ่งร้อยตารางวา อีพวกนี้ขายง่ายมากๆ ต้นทุนของเฮียประมาณนี้นะ อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทครับ เราก็จะมีต้นทุนนิดนึงก็คือการเปิดหน้าดินถูกปะการเคลียร์ลิงหน้าดินครับ โคตรชอบเลยไอ้ที่ลักษณะเล็กๆอย่างเงี้ย เพราะคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่มีตังค์นะครับ แต่เขาอยากจะได้ที่ปลูกบ้าน ปีปีหนึ่งเฮียได้ประมาณ สามสี่ แปลงนะครับ กำไรได้เท่าไหร่ไม่บอก เนี่ยจะบอกว่าไอ้ที่ลักษณะเนี่ยขายคล่องที่สุดแล้วครับ และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งเลยครับ ที่ทำกำไรสูงสุดในเฮีย คือที่นาที่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ครับ อันนี้จะบอกความลับอะไรของมันให้ฟัง ส่วนใหญ่ที่ลักษณะเนี่ยจะยกกันแค่บิดเดียวแค่นั้นนะครับ สมมติที่ดินประเมินมาแปลงหนึ่งใช่ไหม ไร่ละ ห้าหมื่น บาทนะครับ มี ยี่สิบ ไร่ก็ตก หนึ่งล้านบาทถูกปะแต่เฮียจะใช้แท็กติกครับ รอราคาให้มันต่ำต่ำต่ำมาประมาณ สาม ครั้งแล้วเราค่อยยก เพราะเราจะได้ที่ดินที่ต่ำกว่าประเมินอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือกำไรของเราครับ แล้วที่ดินแบบนี้ส่วนใหญ่ยกกันเปรี้ยงเดียวจบเลยครับ บางแปลงฟันกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เนี่ยเฮียทำพวกนี้เฮียก็เลี้ยงครอบครัวได้แล้วครับ ไม่ต้องหวังร่ำหวังรวยหรอก เหนื่อยไม่มากท่ายากไม่ต้องเยอะ แต่กำไรอะเลอะเทอะเลยบอกก่อน ทำกำไรปีนึงก็ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้เขาซะเปล่าๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากเรียนรู้กระบวนการประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีนะ เฮียสอนตั้งแต่ไม่มีเบสิกอะไรเลยครับ ความรู้ไม่มีหัวโล่งๆมาเลย สอนจนคุณได้สินทรัพย์ทรัพย์แรกและเอาไปขายทำกำไรได้เงินครั้งแรกเลยครับ เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงครอบครัวนะ แต่บอกก่อนนะครับว่าไม่ฟรีพันหนึ่งมีทอนครับ เพื่อแลกกับเทคนิคอะไรเจ๋งๆที่เฮียยังพูดไม่จบและอาจจะกักไว้นิดหน่อย แอดไลน์มาด้านล่างนี้นะครับผม